ไปกันที่ฉะเชิงเทรากันบ้างเขามีการร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะจัดโครงการวัดโสธรมีรักปลูกผักให้ญาติโยมและอทลรักโลกรักวัดโสธรเฉลิมพระเกียรติ ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยพระเทพภาวนาวชิระคุณ วิเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและหัวหน้าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมโครงการเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนบทบาทการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนตามภารกิจ MOU ของปลัดกระทรวงมหาดไทยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและพระสงฆ์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจึงได้มีการจัดทำโครงการวัดนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันวัดโสธรวรารามวรวิหารขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 และเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ชุมชนเข้มแข็งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ